ค่ะไปกันที่อุดรธานี อุดรธานีก็มีการรดน้ำผู้สูงอายุ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ซึ่งอันเนี้ยจะให้เห็นว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ชาวอีสานเขาทำก่อนที่จะมีการรดน้ำผู้สูงอายุเนี่ยเขามีการหาบน้ำนึกภาพออกไหมคะ
ครับ
หาบน้ำไปส่งน้ำขออภัยค่ะ
อืม
หาบน้ำไปรดน้ำผู้สูงอายุ
น้ำผู้สูงอายุอา
อ่า ไปกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เขาได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมฉลองมหาสงกรานต์ค่ะ มีการจัดพิธีหาบน้ำอาบผู้เฒ่า ให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแฮงค่ะ เป็นการสืบสานอัตลักษณ์ของอีสานค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่เวทีกลาง งานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม หาบน้ำอาบผู้เฒ่าให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแฮงค่ะ ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้กิจกรรมมหาสงกรานต์ World Water Festival และมหาสงกรานต์จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน ชาวอุดรธานีนะคะ เขาสวมใส่ พี่อุ้ยดูสิคะ เสื้อเขาเหมือนกันทุกคนเลย
อา เป็นสีประจำจังหวัดใช่ไหมครับ?
สวม ใช่ สวมเสื้อลายดอกจานสีแสด มีนางรำนายรำ ห้าร้อยสิบ คนค่ะ แล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าผู้สูงอายุ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนเนี่ย ก็ร่วมพิธีสวมใส่เสื้อลายดอกจานสีแสด ซึ่งเป็นสีแล้วก็ดอกไม้ประจำจังหวัดมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ครับ ซึ่งทางนายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเมื่อถึงช่วงวันหยุดวันสุดท้ายของวันสงกรานต์ จะมีสุภาพสตรีหาบน้ำตระเวนไปตามบ้านเรือนที่มีผู้สูงอายุ และจะนำน้ำที่หาบมานั้นขออาบให้กับทางผู้สูงอายุ และขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเอง ซึ่งกิจกรรมหาบน้ำอาบผู้เฒ่าในให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแฮง เป็นกิจกรรมสำคัญของงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเป็นกิจกรรมที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของชาวอีสานโดยเฉพาะ จึงขอให้ทุกท่านช่วยกันสืบสานรักษา และส่งต่อสู่ชนรุ่นหลัง เพื่อให้ประเพณีนี้คงอยู่สืบไป จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและก็ผู้ร่วมงานนะครับ ได้ร่วมได้ร่วมชมขบวนหาบ อ่า ได้ร่วมชมขบวนนางหาบ นายหาบ ห้าร้อยสิบ คน ร่วมกันหาบน้ำประกอบพิธีรดน้ำดำหัวขอพร ผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุได้ให้พรแก่ลูกหลานในการเริ่มต้นปีใหม่ไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิตและก็การทำงานครับ
อืม ในภาพน่าจะเป็นหลังจากที่หาบเสร็จแล้ว แล้วก็อ๋อ
ครับ
นี่ไง นี่ไง เห็นอยู่ เห็นหาบอยู่
อา
อ่า ก็จะเป็นหาบแบบนี้นะคะ ที่หาบมารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุจริงๆแล้วผมไม่เคยเห็น
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็ ก็ไม่ทันเหมือนกันค่ะ ไม่ทันได้เห็นดีมากเลย ที่อุดรธานียังคงสืบสานเอาไว้นะคะ
ครับ